Ready? ไปครับ สนามสั้นๆ เล็กๆ ก็วิ่งกันไปเลยครับ แย่งเข้าโค้งมาได้ก่อนครับ โอ้โห Na-Nine ฮะ ไหลมาเรื่อยๆ เนี่ย ตอนนี้ในสนามครับจะมีน้องป๊อปปี้ น้องเหนือฟ้า น้อง Na-Nine และน้องเลยาครับ เหนือฟ้ามาครับ มาเรื่อยๆ
ไม่ อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
สนาม 180 เมตรนะฮะ แข่งขันกันทั้งหมด 2 รอบสนามครับ ป๊อปปี้ฮะตามมาเป็นอันดับที่ 2 ครับ เลยาฮะเข้ามาเป็นอันดับที่ 3 ครับ เหนือฟ้ามา Na-Nine ครับยังคงนำมาเป็นอันดับที่ 1 อยู่นะฮะ รอบนี้จะเป็นรอบคัดเลือกนะฮะ อันดับ 1 2 เข้าไปชิง final round เลย จะได้ไม่เหนื่อยมากลูก ไปครับ ตอนนี้ Na-Nine ฮะยังนำขึ้นมาเป็นอันดับที่ 1 อยู่นะฮะ ไม่มีอะไรผิดพลาด แล้วก็ตอนนี้ครับแม่ลียากับป๊อปปี้ครับ โอ้โห ลียาก็อยากจะแย่งขึ้นมานะฮะ แม่แต่ล้มไปหน่อยนิดนึง ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวให้พี่สตาฟช่วยหน่อย ยังไงฮะ น้องไม่ลุกเลยฮะ อ่ะ จับน้องเลย อ่ะ เดี๋ยวให้พี่เอกจับน้องเลย อ่ะ โอเคครับ อันดับที่ 1 นะฮะ เข้ามานะครับ เป็นน้อง Na-Nine อันดับที่ 2 เป็นน้องป๊อปปี้ครับ เดี๋ยว